สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแสดงวิธีการในการยกเลิกสมาชิก VIP ของแอป iQIYI นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เป็นสมาชิก VIP นะครับ ก็จะยกเลิกนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปให้ท่านดูนะครับเผื่อใครจะทำตามก็ได้นะครับผมนี่ฮะเข้ามาที่หน้าแรกของแอปนะครับ iQIYI นะครับผมมองไปด้านล่างขวามือนะครับ ด้านล่างสุดขวามือนะครับ จะเป็นรูปคนนะครับ คลิกเข้าไปครับผม แล้วก็ดูด้านบนนะครับ ให้กดที่สมาชิก VIP นะครับ คลิกเพื่อดูสิทธิพิเศษของคุณที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับผม เมื่อคลิกแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ จะเป็นหน้ารายละเอียดการสมัครสมาชิกนะครับ ผมก็มันจะมีตั้งแต่การต่ออายุนะครับ เราก็จะดูนะครับ หรือชำระเงินต่ออายุทันทีตรงนี้นะครับ แต่เราจะไม่ต่ออายุนะครับ เราจะยกเลิกสมาชิกนะครับ ก็ไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนขวาสุดนะครับ จะเป็นรูปฟันเฟืองนะครับ คลิกเข้าไปครับ มันจะมีรายละเอียดนะครับ สังเกตจะมีปุ่มที่เขียนว่ายกเลิกระบบต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ผม ถ้าเราไม่อยากจะดูแล้วนะครับ อยากจะยกเลิกการจ่ายเงินนะครับนี่ฮะจ่ายครั้งต่อไปก็คือ 119 บาทนะครับ ผมไม่อยากจ่ายแล้วนะครับ ก็แต่ตรงนี้ครับมันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ ผมก็มันจะมีให้เลือกนะครับ ฉันต้องการสิทธิพิเศษให้ดูฟรี 7 วันนะครับ แล้วก็ต่ออายุนะครับ หรือว่าผมต้องการจะยกเลิกนะครับ ก็คือเขียนเราต้องกดคำว่ายกเลิกไม่ต้องการนะครับ ผมปุ่มตรงนี้นะครับเราแตะยกเลิกนะครับ มันก็จะขึ้นว่าท่านได้ทำการยกเลิกบริการต่ออายุอัตโนมัติสำเร็จนะครับ ผมก็เท่านี้เองครับก็เป็นการยกเลิกสมาชิกนะครับ ในการจ่ายรายเดือนนะครับผมก็กดลงแล้วครับ ทราบแล้วนะครับ ผมโอเค คลิปนี้ก็แวะมาเล่าให้ฟังกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ